ถ้าถูกผู้ชายเมินควรจะทักไปอีกไหม ทักสิครับ ทักไปเล่น แต่อย่าทักไปรัก คนมนุษย์นะ เขาไม่ได้เกิดมาแล้วก็ถูกโปรแกรมให้รักเราเห็นหน้าปุ๊บเอ้ยรักเลยนี่คู่ชีวิต บางทีเขายังมองไม่เห็นอะไรในตัวเรา เขาก็เลยเฉยๆนะครับ หรือคุยแบบมีมารยาทไป ดังนั้นอย่าไปกลัวกับการทักคน แต่อย่าทักไปแบบอยู่ไหนอะทำอะไรอะที่ไหนอะกินข้าวยัง มันน่าเบื่อ มันต้องมีมุกในการทักไป มันต้องมีมุกในการเข้าไปป้วนเปี้ยน ก็อย่างที่บอกหน้าที่เราถ้าอยากให้เขารักก็ไปทำให้เขารักเรา ไม่ใช่รักเขาแล้วก็ไปยืนข้างเขาคิดคิดเมื่อไหร่มึงจะรักกูเมื่อไหร่มึงจะรักกูเขาไม่รักทอดสะพานเป็นเปล่า อ่อยเป็นหรือเปล่า หยอดเป็นหรือเปล่า อ่อยเป็นหรือเปล่าหวานเป็นหรือเปล่า แต่จุดสำคัญคือทักแต่อย่ารักเล่น friendly ขี้เล่นอะไรหยอดเข้าไป รับประกันเดี๋ยวสักพักถ้าเรารู้สึกว่ามีสเปคเราพัฒนาได้เขาก็จะเริ่มใจอ่อน แล้วก็จะเข้ามาป้วนเปี้ยนเราในชีวิตเรามากขึ้นทำไม่เป็นเหรอ ทักมาที่ Club gig เรียนคัมภีร์เสน่ห์ดูสักหนึ่งรอบ เดี๋ยวมันจะบอกไว้หมด แชทยังไงส่งรูปยังไงไปสร้างความหวังให้เขายังไง หายตัวไปตอนไหน หยอดอะไรไปตอนไหน แม้กระทั่งคุณช้อปปิ้งอยู่คุณยังอ่อยได้เลยเชื่อไหมนะครับเดี๋ยวคัมภีร์เสน่ห์ใน Club gig จะบอกไว้หมด สนใจทักมา แล้วเดี๋ยวคนจะรักคุณรายล้อมเต็มไปหมดเลย